เปลี่ยนสิ่งนี้สิ่งเดียวชีวิตดีขึ้นทันที 100% ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับพิมพ์คำนี้มานะครับชีวิตของฉันเป็นขาขึ้นตลอดกาลชีวิตของฉันเป็นขาขึ้นตลอดกาลพิมพ์คำนี้มานะครับ และสิ่งที่เรานะครับจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแล้วชีวิตของเราจะดีขึ้นนั่นก็คือการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองถ้าคุณสามารถเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นทันทีทุกอารมณ์ความรู้สึกนะครับมันจะมี vibration มันจะมีแรงสั่นสะเทือนแล้วมันจะมีคลื่นความถี่นะครับหรือว่า frequency คุณรู้สึกแบบไหนบ่อยๆคุณจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตถ้าคุณรู้สึกดีบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆคุณจะดึงดูดสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่บ่อยๆนะครับคุณจะดึงดูดสิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตแล้วเวลาที่คุณเจอเรื่องราวต่างๆเวลาที่คุณเจอเหตุการณ์ต่างๆนะครับคุณสามารถเลือกความรู้สึกของคุณได้ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรต่อเหตุการณ์นั้นคุณสามารถเลือกอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้คุณมีส่วนร่วมต่อทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะครับไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะดีหรือว่าไม่ดียกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้ คุณขับรถชนนะครับคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะโกรธโมโหหงุดหงิด หรือคุณจะรู้สึกดีแล้วหาทางออกที่ดีคุณสามารถเลือกความรู้สึกของคุณได้บางคนนะครับเวลาที่เขาขับรถชนเขาจะรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดคนที่มาชนนะครับในขณะที่บางคนเขาขับรถชนเหมือนกันแต่เขาเนี่ยเคลียร์ทุกอย่างอย่างดีเขามีสติและเขาก็รู้สึกดีเขาสามารถจัดการทุกอย่างได้ทุกเหตุการณ์ที่คุณประสบพบเจอนะครับมันเป็นเพราะว่าคุณเป็นผู้ร่วมสร้างกับผู้อื่นคุณเป็นผู้ร่วมสร้างหรือร่วมรับผิดชอบกับผู้อื่นทุกเหตุการณ์ในชีวิตยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณไปตำหนิคนอื่นถ้าคุณไปด่าว่าคนอื่นนะครับคนอื่นก็จะโกรธคุณคนอื่นก็จะเกลียดคุณมันคือการมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันเราเกิดมาบนโลกใบนี้นะครับเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราร่วมสร้างบางสิ่งบางอย่างกับผู้อื่นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกดีกับคนอื่นคนอื่นก็จะรู้สึกดีกับเราไม่ว่าคุณจะพบเจอใครก็ตามนะครับบนโลกใบนี้ขอให้คุณส่งคลื่นพลังงานดีๆออกไปส่งคลื่นพลังงานแห่งความสุขความเบิกบานออกไปส่งคลื่นพลังงานแห่งความรักออกไปแล้วทันทีนะครับที่เราตัดสินใจว่าเราจะรู้สึกดี เราจะสั่นสะเทือนแบบผู้สร้าง เราจะอยู่ในคลื่นความถี่ของซอสหรือว่า Source Energy ถ้าวันนี้เรามีความสุขมีความเบิกบาน มีความมั่งคั่งในจิตใจ มีความรักในจิตใจนะครับ ตัวของเราจะสั่นสะเทือนแบบซอส แล้วถ้าเรานะครับรู้สึกดีถึงขีดสุด เราจะเสกสร้างอะไรก็ได้ เพราะพลังงานในตัวเรานะครับมันสั่นสะเทือนตรงกัน และถ้าเราตระหนักรู้เรื่องความรู้สึกของตัวเองนะครับ เราจะสามารถเสกสร้างความจริงได้ทุกอย่าง ถ้าอารมณ์ความรู้สึกของเราเปลี่ยนไป เราจะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตได้ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของตัวเองอย่างรวดเร็วนะครับ Krusabai แนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ วิชากฎแรงดึงดูด100 ล้าน บางคนนะครับเขาสามารถดึงดูดเงินแสนได้ภายใน 1 วัน และบางคนนะครับเขาสามารถดึงดูดเงิน 500,000 ได้ภายใน 1 วัน และบางคนนะครับเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้ดีมากและละเอียดมากและชัดเจน ใครสนใจสั่งซื้อนะครับสามารถพิมพ์สนใจมาได้เลย หรือจะกดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะครับ